สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมวิธีการนะคะ ตัดขยายพันธุ์กวักมรกตด่างกอนี้กันนะคะ เริ่มจาก การเตรียม ต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่เราจะเอาไปขยายพันธุ์ก่อนนะคะ ถ้าต้นไหนที่เราเตรียมเขาไม่ดีนะคะ แล้วต้นเขายังไม่ได้สมบูรณ์เนี่ย เวลาที่เราตัดก้านเขาไปชำเนี่ย ก็จะมีผลกับการเจริญเติบโตของหน่อใหม่ของเขา แล้วก็การให้หัวให้รากเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละค่ะ การที่เราบำรุงตัวเองดีก่อนที่เราจะตั้งครรภ์นะคะ ก็จะส่งผลดีกับสุขภาพของลูกน้อยในท้องเราใช่ไหมคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็ต้องการการบำรุงก่อนที่เราจะตัดเขาไปขยายพันธุ์เนี่ย เราก็ต้องบำรุงต้นแม่เขาให้แข็งแรงสมบูรณ์ก่อนนะคะ การบำรุงเนี่ยมีหลากหลายวิธีนะคะ แล้วแต่สูตรของแต่ละคนเลยนะคะ แต่ที่บ้านที่เราใช้ประจำก็คือเราจะเน้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยออร์แกนิกเป็นหลักนะคะ แล้วก็เน้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนวัสดุปลูกนะคะ อันนี้ที่ใช้โรยหน้ากัน ความชื้นออกไปเนี่ย เราก็จะใช้เป็นพวก กาบมะพร้าวสับ เวอร์มิคูไลท์ เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็กระถางนี้ต้นนี้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นดินขุยไผ่ผสมด้วยนะคะ จะมีความชุ่มชื้นอยู่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับมือใหม่นี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็นประเภทดินปลูกกับกวักมรกตด่างสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเสี่ยงกับการเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายนะคะ ในกรณีที่เราผสมดินแล้วมีความชื้นสูงนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนมีดินหมักใบก้ามปูหมักแล้วก็ปลูกเก่งอยู่แล้วนี่ก็ การใช้ดินปลูกก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยนะคะ มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติของเขานะคะ ส่วนทั่วๆไปถ้าเราปลูกขายหรือว่าขยายพันธุ์เพื่อปลูกไว้ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเราก็จะเน้นเป็นพวกมะพร้าวสับล้วนนะคะ ผสมกับขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์บ้างนะคะ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็ขุยมะพร้าวอย่างเดียว กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็โอเคแล้วนะคะ แต่ในกาบมะพร้าวก็จะไม่ได้มีสารอาหารอะไรให้ต้นไม้นำไปใช้ได้มากมายนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยละลายช้าเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ กวักมรกตของเราเนี่ยได้ ได้รับสารอาหารต่อเนื่องนะคะ และทำให้เขา ไปสร้างหัวสร้างหน่อใหม่ที่เติบโตแข็งแรง แล้วก็หน่อสวยๆอวบๆตามที่เห็นในคลิปกันเลยนะคะ ต้นนี้เราพักฟื้นเขานะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาโทรมมากๆเลยนะคะ เราจับเข้ามาพักฟื้นก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะใช้ไว้ไว้ในกระถางรวมๆกันนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาทีเนี้ยมีเวลาเราก็จะมาคัดแยกแล้วก็เลือกก้านลายที่มีลายด่างชัดเจนนะคะ ตรงก้านแบบนี้นะคะ มารวมไว้ในกระถางเดียวกันนะคะ ส่วนก้านไหนที่ใบด่างแต่ว่ายัง ก้านยังเขียวอยู่ แล้วก็จะแยกพักไว้อีกทีหนึ่งนะคะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ ส่วนขั้นตอนการตัด การเตรียมการตัดก็คือมีมีดปอกผลไม้หรือว่ามีดเล็กๆนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ บางคนใช้กรรไกรตัดกิ่งก็ได้นะคะ แต่เน้นเป็นคมหน่อยนะคะ แต่วันนี้ที่เราใช้มีดก็ไม่ค่อยคมมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่ายังกลางๆโอเคอยู่นะคะ ส่วนต้นไม้รอบๆที่เราเห็นนะคะ กวักมรกตอันเนี้ยก็คือต้นใบของเขาที่เราเอามาชำใบจากกอนี้แหละค่ะ แต่ยังไม่ด่าง มาเริ่มกันเลยนะคะ เนี่ยการตัดก็จะเฉียงๆแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ แล้วก้านเขาก็จะเป็นชมพู ก้านแม่เขาก้านนี้นะคะ อยู่กับต้นนี้มานานมาก ไม่ต่ำกว่าสองปีนะคะ เขาก็เริ่มแบบแห้งไปแล้วนะคะ ตรงปลาย ปลายของก้านนะคะ เหลือแค่ แค่โคนของก้านนะคะ ส่วนโคนนี้เรามาลองลุ้นดูนะคะ ว่าเขาจะให้รากมาหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากิ่งแก่เกินไปบางทีชำก็อาจจะไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าอายุหลายปีแล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะ ดีกว่าเราแบบปล่อยน้องทิ้งไว้ค่อยๆแห้งไปนะคะ เอามาขยายพันธุ์เผื่อมีแบบน้องจะให้หัวมาก็มีสิทธิ์ลุ้นความสวยอีกนะคะ กอนี้เป็นกอที่สวยงามอีกกอหนึ่งในบ้านเลยนะคะ เราก็ได้จากการแยกกอจากอย่างนี้แหละค่ะ บางทีเราก็ได้จากกอที่ด่างน้อยนะคะ แล้วเขาให้ลูกด่างออกมาด่างสวยลายก้านเขาสวย แล้วก็จะเก็บเขาไว้แล้วก็ไปขยายพันธุ์ต่อ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆในกลุ่มบ้างนะคะ อันนี้เริ่มแห้งมาถึงตรงนี้เราสามารถหักได้เลยนะคะ เขาจะมีช่วงรอยต่อของเขาอยู่ หักได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ถ้าเขาเกิดระหว่างก้านแบบ เอ่อ หน่อเขาเกิดอยู่ระหว่างสีเขียวกับสีชมพูเนี่ย เรามีสิทธิ์ลุ้นด่างมากๆเลยนะคะ จะด่างสวยไม่สวยก็ลุ้นไปอีกทีนึงนะคะ ถ้าเขาเกิดในโซนที่เป็นก้านสีเขียว โอกาสที่จะให้ด่างก็น้อยนะคะ ส่วนมากก็จะได้เป็นต้นเขียวออกมานะคะ การเลือกลายริ้วเล็กๆ แต่ว่ารอบต้นก็มีโอกาสได้ด่างสวยกระจายมากกว่านะคะ อันนี้เป็นต้นลูกของเขานะคะ อายุก็ไม่น้อยนะคะ ต้นนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า แปด เดือนนะคะ ลักษณะการตัดตัดเฉียงเพื่อไม่ให้น้ำขังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการใช้ปูนแดงนะคะ จำเป็นไหม ก็จำเป็นนะคะ ก็ปูนแดงก็จะกันเชื้อราได้นะคะ กันแบบโคนเน่าได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่มีนะคะ ไม่มีเราก็ไม่ใช้เนี่ย อย่างมีดที่เราใช้เนี่ยค่ะ มันจะติดดินมาต้องใช้สำลีเช็ดให้สะอาดนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นิดนึงนะคะ ให้ทั่วนะคะ ก่อนที่เราจะไปตัดก้านต่อไป ก้านนี้ก็เป็นไงคะ สมบูรณ์ดีนะคะ เราสามารถที่จะตัดชำได้เยอะมากๆเลยนะคะในก้านหนึ่ง แต่ถ้าใครที่อยากได้ฟอร์มแบบต้นใหญ่เลยนะคะ เราก็ชำทั้งก้านแบบนี้ได้เลยค่ะ เราไม่ต้องเอามาหั่นย่อยก็ได้ ไม่ต้องเป็นใบเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากเห็นพัฒนาการทรงพุ่มของเขานะคะ ก็อาจจะตัดแยกไปหลายๆ หลายๆข้อก็ได้นะคะ เป็นข้อเล็กๆก็ได้ แต่ส่วนตัวชอบทั้งสองแบบนะคะ เพราะว่าแต่ละแบบผลที่ได้ออกมาไม่เหมือนกัน แล้วก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะคะ การชำใบรวมๆกันไว้หลายใบ เราจะได้ความที่เป็นแบบทรงพุ่มสวยนะคะ สวยตั้งแต่แบบเล็กๆเลยนะคะ อันนี้ยัง ไม่ได้รวมพุ่ม แบบชิดกันมากนะคะ ก็ยังเห็นพอจะเห็นฟอร์มใช่ไหมคะ อันนี้คือก้านแม่ของเขาอีกก้านหนึ่งนะคะ ไปลุ้นกันว่าจะติดหรือเปล่านะคะ ปีนี้เราจะอัปเดตให้ดูกอนี้เรื่อยๆทุกเดือนนะคะ ถึงพัฒนาการของเขาว่าหลังจากที่เรานำเขาไปชำแล้วเนี่ย เขาเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เผื่อเป็น แนวทางให้เพื่อนๆหรือว่าทุกๆคนที่กำลัง ปลูกหรือว่าเพาะขยายพันธุ์อยู่นะคะ ได้นำไปปรับใช้เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะคะ ส่วนใบนี้ก็อาจจะเกิดจากรากหรือไม่ก็เราฉีดพ่นสเปรย์ สารบำรุงใบของเขานะคะ อาหารทางใบเยอะไปนะคะ ทำให้เขาใบเขาไหม้ได้นะคะ หรือไม่อาจจะเป็นระบบ ลำเลียงท่อแบบน้ำเขาอาจจะเน่านะคะ ตรงโคนอาจจะเน่าก็ อาจจะส่งผลถึงใบของเขาแบบนี้ได้นะคะ โดยรวมแล้วต้นนี้เป็นต้นแม่ที่สมบูรณ์มากๆนะคะ เพราะว่าเราบำรุงไว้ก่อนหน้าที่จะตัดนี้ประมาณ สอง เดือนกว่าๆแล้วนะคะ โดยให้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ออร์แกนิก แล้วก็ฉีดพ่นบำรุงใบทุกๆสัปดาห์นะคะ ค่อยๆน้อยๆนะคะ การใส่ปุ๋ยเหมือนกัน ช่วงแรกของการย้ายกระถางเนี่ยไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นบำรุงแบบโหมกระหน่ำ เพราะว่ากลัวเขาจะไม่งามนะคะ อาจจะเน่าได้นะคะ เพราะว่าการย้ายกระถางกวักมรกตใหม่ๆอ่ะ หมายถึงเรากำลังเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้เขานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวก่อน เขาจะเครียดนะคะ ถ้าเราเร่งปุ๋ยเร่งอะไรให้เขาอย่างเงี้ย อาจจะทำให้ ดินเค็มเกินไป วัสดุเค็มเกินไป อาจจะหัวเน่าได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก้านเขาจะอวบน้ำ แล้วก็ตึงสมบูรณ์มากเลยนะคะ ลายนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ จะเป็นก้านชมพูหวานหวานลงก้านเลยนะคะ อันนี้คือด่างแท้ๆเลยนะคะ มีโอกาสที่จะหลุดเขียวได้น้อยมากนะคะ ลักษณะนี้ โอเค ก่อนนี้เราจะตัดให้หมดทุกต้นเลยนะคะ แอบเสียดายไหมคะ เออ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราตัดไปเนี่ยเขามีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ แล้วเขาก็จะให้หน่อเรามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ส่วนต้นที่เราตัดไปทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ไม่ถึงหกเดือนนะคะ แล้วก็อาจจะมีหน่อมาให้เราได้ชื่นชมเป็นทรงพุ่มได้นะคะ ก็ลุ้นกันไปนะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ หกถึงแปด เดือน แล้วก็จะเริ่มเห็นการเติบโตที่ให้หน่อของเขามาแล้วนะคะ เพราะว่าระหว่าง สาม เดือนแรกก็จะสร้างหัวขึ้นมาก่อนนะคะ สะสมอาหารมาก่อน อันนี้เราเขี่ยดินออกนิดนึงก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปกระถางนี้เนี่ยเราผสมดินขุยไผ่ลงไปด้วยนะคะ ก็แล้วแต่การใช้ดินเนี่ยต้องมั่นใจว่าดินเราปลอดเชื้อโรคเชื้อราจริงๆนะคะ ไม่งั้นเสี่ยงกับหัวเน่ารากเน่าเราเสียกวักมรกตสวยๆไปเยอะมากนะคะ จากการใช้ดินปลูกที่เตรียมดินได้ยังไม่ดีพอนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ กระถางถัดมาอยู่ในกระถางเดียวกันแหละค่ะ แต่ว่าลายเขาจะยังไม่ชมพูชัดเหมือนกอแรกนะคะ แต่ก็ยังมีเป็นริ้วๆชมพูอยู่ อันนี้คือลูกๆของพวกเขานะคะ ลูกๆก็คือ เราใช้ใบชำจากต้นนี้กอนี้แหละค่ะ มาชำไว้ข้างล่าง ด้านล่างแบบนี้นะคะ เมื่อกี้บรรยายผิดไปนะคะ จริงๆยังเป็นกอด่างก้านลายอยู่นะคะ ยังไม่ได้ข้ามไปกอที่สองนะคะ นี่เขาเห็นหน่อมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่หน่อเขานะคะ ออกชมพูมาเลย อย่างนี้ยังไงก็คือด่าง ส่วนต้นแม่ของเขานี่ก็คือริ้วชมพูเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่ได้ชัดมากเนี่ยค่ะ เป็นริ้วเส้นขึ้นไปแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีความแบบด่างกระจายประมาณนี้นะคะ ก็ด่างค่อนข้างสวย สวยเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบลายด่างที่มันเป็นด่างขาวเยอะนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วากิวหน่อย อันนี้ใบเขาจะแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ปนๆกัน แล้วก็มีเขียวแทรกนะคะ ถ้าเป็นด่างจะจัดเลยอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาสังเคราะห์แสงเองไม่ได้นะคะ สีอาจจะสวย แต่ว่าน้องก็อาจจะอยู่ได้ไม่ ไม่นาน เขาก็จะค่อยๆแห้งไปนะคะ การเลือกกวักมรกตก็สังเกตถ้าต้องการด่างที่นิ่งอ่ะ ก็คือเลือกตรงก้านนะคะ เน้นเป็นก้านชมพูจะได้ลักษณะของ อ่า พันธุ์สายพันธุ์ด่างที่ค่อนข้างนิ่งมากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเป็นสายลุ้นนะคะ โดยส่วนตัวเราก็จะชอบซื้อด่างน้อยมานะคะ ในช่วงที่เรากำลังเข้าสู่วงการใหม่ๆนะคะ เพราะว่าถ้าด่างจัดๆเลยก็จะแพงนะคะ แต่มีคนขายแอบบอกเราว่าเนี่ยด่างน้อยๆเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเข้าไปหลายๆเดือนหลายๆปีแล้วเขาหน่อถัดไปเขาจะค่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลอง ลอง ลองเอามาดูนะคะ สามสี่ กระถางก็ปรากฏว่าเป็นอย่างที่คนขายบอกจริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเจอหน่อไหนที่เป็นกอแบบที่ว่าเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ ด่างน้อยเขาจะค่อยๆด่างขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ confirm ว่าจริงนะคะ จากที่เลี้ยงมาก็ มีหลายกอเหมือนกันที่เจอลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นก้านสุดท้ายแล้วที่เราตัดในวันนี้นะคะ ที่เหลือเรา อันนี้เราจะไม่ได้ตัดชิดโคนมากนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าจะไปโดนหน่อใหม่ของเขานะคะ อาจจะ ได้รับการแบบกระทบกระเทือนนะคะ ทำให้ น้องหยุดการเติบโตหรือไม่อาจจะหน่อหักได้นะคะ ก็ระวังก็จะตัดขึ้นสูงมานิดนึง หายไปหมดแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องเสียดายนะคะ อีกประมาณไม่เกิน สองสาม เดือนนะคะ เราบำรุงน้องดีๆ เดี๋ยวน้องก็ให้หน่อออกมาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันนะคะ ทุกเดือนเลย ก็จะมาอีกกอถัดไปนะคะ อ่า วันนี้เราไม่ได้ทาปูนแดงนะคะ เนื่องจากเราไม่มี แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ได้นะคะ อ่า ที่บ้านก็ทำประมาณนี้มาหลายกอแล้วก็ไม่เน่านะคะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะตัดชำเนี่ย เราต้องรอให้ดินเขาแห้งประมาณหนึ่งนะคะ หน้าดินถ้าชื้นมากก็อาจจะเป็นแหล่งเพาะ เชื้อของเชื้อราได้นะคะ เราก็จะทิ้งเขาไว้แบบนี้ตามธรรมชาติแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็แผลเขาแห้งดีแล้วประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้นะคะ เราถึงเริ่มรดน้ำเขา กอนี้ก็ตัดเหมือนกันนะคะ กอนี้เป็นกอที่ด่างเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ลงก้านมาก ในก้านก็จะมีลายแบบ ริ้วๆจางๆหน่อยนะคะ แต่ทั้งสองกอนี่คือสมบูรณ์หมดนะคะ เวลาเราตัดแยกเราก็จะต้องทำหมายเลขไว้นะคะ ว่าน้องเข้ามาจากต้นนี้พันธุ์นี้เขาเติบโตยังไง เขามีใบที่สวยงามขึ้นไหม หรืออะไรยังไงนะคะ ก็จะได้รู้ประวัติน้องด้วยนะคะ ก็จะตัดเป็นประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ก้านเขาออกชมพู แต่ว่าไม่ได้ชมพูแบบ ชัดเจนเหมือนกอแรกนะคะ ก็จะเป็นชมพูอ่อนๆหน่อยนะคะ ปลูกเลี้ยงไปเรื่อยๆ รับรองค่ะ ยังไงคือน้องเขาด่างขึ้นแล้วก็สวยขึ้น อยู่แล้วนะคะ ถ้ากอไหนให้ใบด่างมาแล้วก็ ลองจับตาดูนะคะ ดูพัฒนาการเขาไปเรื่อยๆนะคะ นี่แล้วก็จะตัด อันเนี้ย โชคดีมากๆนะคะ มันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ของคนเลี้ยง สังเกตว่าถ้ากวักมรกตให้ดอก หรือว่าเขามี สิบเก้า ใบหรือ ยี่สิบเอ็ด ใบ กอไหนที่มี สิบเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ด ใบอ่ะ มันคือแบบ บ้านนั้นก็คืออาจจะโชคดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ ก็ไม่รู้แหละ แต่ก็บอกว่าเป็นมงคลแล้วก็โชคดีนะคะ ถ้าบ้านไหนปลูกเลี้ยงจนได้ ใบ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ใบนะคะ ตามหลักจริงๆอาจจะเป็นอายุช่วงอายุเขาที่เขาเติบโตเต็มที่ก็ได้นะคะ ก็จะให้ใบ สิบเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ด ใบนะคะ ก็ลองดู แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ได้ทั้ง ทั้งเหตุผลทั้งสองอย่างนะคะ ก็คือโชคดีจริงๆค่ะ อันนี้เจอมากับตัวหลายรอบแล้วนะคะ ก็บางทีเรื่องที่เราไม่คาดฝันไม่ใช่หวยนะคะ เป็น อ่า เรื่องการงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ช่วย ช่วยได้ค่ะ เหมือนแบบเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ ของคนปลูก แต่จริงๆแล้วต้นไม้ก็คือเราได้ความสุขตั้งแต่ที่เราปลูกเขาแล้วนะคะ นี่แล้วก็จะตัด แล้วจะทิ้งไว้อันนี้นะคะ ดอกเขานี่น่าจะผสมเกสรติดแล้วนะคะ สองอาทิตย์แล้ว ตรงโคนก็จะมีหน่อเล็กๆ เริ่มเป็นตุ่มหน่อขึ้นมาแล้ว ถ้าเราจะตัดไปแยกกอไปก็ได้นะคะ กอนี้ เห็นลักษณะการตัดไหมคะ อันนี้เราลองทดลองดูนะคะ ว่าผลออกมายังไงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวตามกันในสิ้นเดือนนี้แหละค่ะ อ่า ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้แหละค่ะ เราจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าน้องมีหัวมีรากตรงบริเวณที่เราตัดไว้ไหมนะคะ ลองดูว่าเขาจะให้หัวเยอะแค่ไหน ส่วนขุยมะพร้าวก็เตรียมง่ายๆนะคะ แช่น้ำไว้ สาม วัน เปลี่ยนน้ำทุกวัน เหมือนในคลิปก่อนหน้าที่เคยทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือสรุปคร่าวๆให้อีกรอบนึงแล้วกันนะคะ ก็คือแช่